สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Revo ตอนเดียวนะฮะติดตั้งคิ้วล้อ 6 นิ้วกระดุมดำด้านนะครับ เป็นรุ่น 6 ชิ้น นะครับ งานกระดุมสวยๆ แบบนี้ติดตั้งเข้ารูปเลยนะครับ พร้อมกับติดตั้งนี่ฮะ ครอบไฟแต่งนะครับจากฟิตงานสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ งานคิ้วล้อ 6 นิ้วกระดุมดำด้านนะครับ ใส่กับยาง all terrain นะครับ สวยๆ แบบนี้เลย เก็บการยื่นของล้อมิดเลยนะครับ อันนี้ดูต่อล้อหลังนะครับ งานดีมากครับ งานเป็นวัสดุ ABS นะครับพลาสติก ABS ไม่ใช่ไฟเบอร์นะครับ น้ำหนักเบานะฮะ กดหมุดสวยๆ แบบนี้นะครับ ติดตั้งแบบไม่เจาะรถนะครับ ใช้คลิปล็อกนะฮะของเดิม ที่อยู่ในตัวรถอยู่แล้วนะครับ ลองดูความสวยนะฮะ ด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่ฮะ แบบนี้เลยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สอบถามได้ในช่องทาง YouTube นะฮะ หรือเพจแต่งรถน้าแด่ม เพชรบูรณ์ก็ได้นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ อันนี้เป็นของแต่งด้านหลังนะครับ ก็คือตัวครอบไฟท้ายนะครับ เป็นงานฟิตเหมือนกันนะครับ ปั๊ม Revo นะครับ มีมิติที่ดูสวยงามนะครับ เห็นความตื้นลึกทำให้เห็น layer ของชั้น ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัดด้วยแดงนะครับกรีดด้วยดำเป็น grille แบบนี้เลยนะครับ งานสวยๆครอบไฟท้ายนะครับบายฟิตนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย ก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใด ที่ติดตามก็กด Subscribe ให้นะด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ จะมีคลิปดีๆมา ให้พี่น้องได้ชมกัน โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ